เอ้ย ตอนกูไม่มีเงินมันไม่มีใครที่ยืนอยู่ข้างกู กูจะสร้างตัวเองและกลับไปให้ที่บ้านดู มีแต่เกาะแดกพวกมึงไม่ใช่หรอกญาติกู พวกมึงแม่งปอดแหกเลยมึงออกไปจากบ้านกู พวกมึงแม่งหวังแต่ผลประโยชน์ไม่มีความจริงใจ ไม่เจริญสักทีก็คิดดีๆกับสิ่งที่มึงนั้นทำลงไป กูพอแล้วพอกับมิตรภาพ คนแบบมึงไอสัตว์กูบอกไว้เลยก็แค่พยาธิไม่ต้องพูดให้มากกูไม่ได้ทำเพื่อใคร อ๋อก็ต่อจากนี้กูก็ไม่เชื่อใจ
โย แล้วก็ตอนที่กูหมดใครอดกับกูบ้าง กูแม่งโคตรจะภูมิใจกับสิ่งที่กูสร้าง กูทำทุกอย่างมาด้วยตัวเองใครเห็นกับกูบ้าง ออกทำงานตั้งแต่สิบแปดบางคนยังอยู่บ้านอ๋อพ่อแม่ยังมีหนี้มีสินที่กู ไม่จะนอนรอที่ฟูก แต่ว่ากูต้องทำถึงจะเป็นงานประจำเพราะว่าหวังสุดท้ายนั่นก็อยู่ที่ลูกทำอะไรนะไม่ใช่ที่พูด ถ้าไม่ยืมเงินมึงก็เวลี่กูด กูบอกไว้ถ้ามึงยังหาเงินมึงก็คงไม่ใช่นักเลงขี้มูก
ตอนกูไม่มีเงินมันไม่มีใครที่ยืนอยู่ข้างกู กูจะสร้างตัวเองและกลับไปให้ที่บ้านดู มีแต่เกาะแดกพวกมึงไม่ใช่หรอกญาติกู พวกมึงแม่งปอดแหกเลยมึงออกไปจากบ้านกู พวกมึงแม่งหวังแต่ผลประโยชน์ไม่มีความจริงใจ ไม่เจริญสักทีก็คิดดีๆกับสิ่งที่มึงนั้นทำลงไป กูพอแล้วพอกับมิตรภาพ คนแบบมึงไอสัตว์กูบอกไว้เลยก็แค่พยาธิไม่ต้องพูดให้มากกูไม่ได้ทำเพื่อใคร อ๋อก็ต่อจากนี้กูก็ไม่เชื่อใจ
ไอ้เหี้ย กูทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง หาด้วยตัวเอง ไอ้สัตว์ มึงรู้คุณค่าของเงินหรือเปล่าไอ้เหี้ย ไม่ใช่ว่าคบเพื่อจะก่อแดก คนแบบมึงอ่ะมันไม่เจริญหรอกไอ้สัตว์ มึงฟังไว้ แล้วก็ใครที่เข้ามาเพื่อจะหวังผลประโยชน์กูอ่ะ กูบอกไว้เลย มึงจะไปตายไหนก็ไปไอ้เหี้ย ไม่มีค่ากู